ครับสำหรับโปรแกรมของวันนี้ครับเราก็จะเริ่มกับอับดุล คู่นี้ใครชนะได้ไปต่อใครพลาดท่ากับอกหักไปในปีนี้นะ ถ้าออกเสมอจับสลาก ในขณะที่ชอเจริญครับก็ไป รออยู่แล้วครับที่หนึ่งของสายแน่นอนครับสองนัดชนะรวด ในขณะที่นัดแรกครับพลาดให้กับทางด้านเกษมสุขุล แบบสนุกครับภาพกลางสายฝนเลยครับ วันนี้พลิกกลับมาขึ้นยิงนำทางด้านของสาสุขไปก่อนครับโดยสุริยาผลเยี่ยม ติดตามต่อครับ20 ปีของหลังครับยังชี้ไม่ออกบอกไม่ได้ครับ มาลุ้นว่าทางฝั่งของ ครูบ้านนอก จะเป็นมัมมี่ฟื้นคืนชีพมาอีกครั้งหรือเปล่าครับวันนี้นะ ชุดเอียงสีชมพูครับลุกจากแท่นมา พระก็ลุ้นประตูตีเสมอครับของสาสุขหมู่สาม ตามต่อครับวันนี้จะออกมาในรูปแบบใดเอาละครับสนุกครับหลังจากที่มี ตู้กันขึ้นครับตอนนี้ครับยังยิงไม่ผ่านมือประตูคนนี้นะไปที่จานสีสมพงศ์ ฝากมาที่ผู้ทำเรื่องครับนี่ครับสุริยาพลเยี่ยมเจอกับจำเริญ สุริยาหนีจำเริญตามเบียดหนีเข้ามาเปิดติดทิติพงศ์จำเริญบอลลงได้เคาะไปให้กับดาบชัยยัน ไปครับมาที่ทิติพงศ์หลบวินาไม่ได้แล้วก็ซัดอู้ฟูแม่ หลุดกรอบไปแล้วครับซัดจังหวะนี้นะทางด้านของทิติพงศ์พัฒจันทร์ เอาครับ ได้ตามท้ายมาเสียบเข้าในช่วงต้นเกมของครึ่งหลังครับ เดินมาครับที่สับตูของบ้านกูครับ รันก่อน มาก่อนมาอ่ะ ตอนนี้มาแล้วครับซามูเอลรุ่นทอง เอาครับให้ทางด้านภูริพัฒน์ออกมาพักก่อน มาดูครับที่ทางด้านของ บ้านกูนะ สุริยา ยาทุ่มมาที่สุริด้านของ โอ้โหแม่ ด้านของเรืองศักดิ์ครับไม่รู้สดมาจาก ด้านหลังครับแล้วก็แม่วิ่งแซงมาเล่นของทางด้าน ผาสุขครับและก็ทวีศักดิ์ไม่ไหวจริงๆครับประตูนะเมื่อกี้ สมมติครับซามูเอล มาเข้ามา ที่ผมได้ครับ จะตุพร วันยังชี้ไม่ออกบอกไม่ได้นะเกมยังไม่จบครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ วินาทีเดียวก็มีค่าครับในกีฬาฟุตบอลนะ โดยเฉพาะช่วงท้ายเกมครับปาฏิหาริย์นี่มีบ่อยนะ มาดูครับที่ทางด้านของชัยยัน นัดแรกครับสาสุข หมู่สามครับ ทิติพงศ์ แบบนี้เอาครับเกี่ยวมา บอลที่กำธร แล้วพล บอลเปิดอาครับทางด้านสุยายกพาลงออกไปได้ครับแต่เป็นบอลทุ่มครับของทางนพล กำทอนยิงจังหวะนี้อู้ไม่โดนไม่ทันนะครับไม่ยิงกดไปหน่อยครับ พัชรันกรศรีจันแก้ว ไปตรงนี้แลกบอลไปจังหวะที่ผู้สาประตูครับอู้ไม่ออกบอลถึงก่อนครับนี่นะ มืออาชีพนี่เขาจะไม่แลกนะการโดดหนีไปก่อนครับเพื่อความปลอดภัย นี่นะปลอดภัยทั้งคู่จตุพร นะครับ นพล บอลลงได้มาดูว่าใครจะยืนระยะดีกว่ากันในช่วงที่เหลือแล้วก็จานศรีนพงศ์ต้องหัวทิ้งไว้ก่อนครับ โอ้โหเอาเลยฮะลุ้นระทึกเลยครับ ลุ้นนะเพื่อนครูแม่นัดแรกนี่พลาดท่านะตอนนี้นำ 2-0ยังมีเจ็บอยู่ครับสุยานะ ครับแล้วก็เวลาที่หยุดไปครับเดี๋ยวผู้ตัดสินก็จะชดเชยให้นะครับเวลาที่หยุดไปครับต้องเซฟนักกีฬาก่อนนะ โอ้แม่ก็มีการกรอกเหมือนกันครับไม่มีตัวเปลี่ยนเลยครับวันนี้ของ ครูบ้านนอกนะ ที่ไหนครับสเปรย์น้ำหอม สเปรย์นักกีฬานี่สเปรย์ต้องฉีดแล้วมันชา และต้องฉีดให้ตรงจุดด้วยครับคนฉีดนี่ฉีดไม่รู้เรื่องครับไปฉีดที่ตาครับผู้บางคนนี่บอดพลางพ้นเลยครับ บางคนที่มองไม่เห็นเลยครับทุกวันนี้นะโอ้โหแม่ต้องชมกับเพื่อนกูวันนี้หัวจิตหัวใจนะ วันนี้มาดีเหลือเกินครับวิรัต ครับในขณะที่ทางฝั่งของ สาธารณสุขครับบอลแรกนะ
จาก
วันพรุ่งนี้จะไปเจอกับกระโสมสุรบุตรครับพัทรกรสินแก้ว
ครูบ้านนอกวันนี้ต้องชมสามตัวคนนี้เลยครับ
เซฟได้หลายครั้งเกมเปลี่ยนเลยนะ เปิดขึ้นมา สุยาพลเยี่ยม มาอีกแล้วครับทางด้านของศักดิ์ยิงแล้วก็อ้าวติดเซฟครับโอ้โห ทวีศักดิ์ชุ่มถิ่นครับโอ้โหแม่นี่ครับ ประตูที่3ยังไม่มาครับคุณครูครับแม่ต้องชมทวีศักดิ์ชุ่มถิ่นครับ โอ้โหแม่ถ้าเกิดขึ้น3ประตูนี่เป็นเรื่องเลยนะแต่ไม่ต่อครับทวีศักดิ์ยังปัดเข้าไปได้ จตุพร สัตว์ที่สองแรกพัทรกรไม่พลาดครับ โอ้โหแม่วันนี้สายหัวเลยครับจตุพรบอกยิงเท่าไหร่นี่ติดเซฟหมดเลยนะ ไปครับพัทรกร งัดโดขึ้นมา ตอนที่ สักครับเอาครับจำเริญเอาตัวรอดไปได้ครับตรงนี้โอ้โหแม่หนีทางด้านของดมศักดิ์ มาที่กำธรอ่ะลุยเข้ามาครับในแดนของเพื่อนครูมาที่กำธรโอ้แม่จังหวะที่ครับ พยายามให้มาเผื่อไปหน่อยครับไอเดียได้ครับไอเดียนี้ได้นะแต่ว่าครับมันเผื่อเยอะไปหน่อย เดี๋ยวคุณต่อไปครับยินดีรับทางด้านของทีมงานอมรินทร์ FC จากเมืองพังงาครับและก็ ทัพบุตร FC ครับจากอำเภอทุบครับยินดีต้อนรับครับสู่เกมกันวันนี้ครับด้วยความเต็มใจนะณสนามนี้เดี๋ยวพี่น้องจะได้พบกับทัพบุตรอมรินทร์ครับตอนนี้พร้อมอยู่แล้วนะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยคู่สุดท้ายนี้ครับประชาชนไปสายบีนะนัดแรกของคู่หนึ่งครับจ้องจะยิง วันนี้พบกับผลบนนักเตะจากบ้านบางมานะบางมา FC ลุ้นกับจ้องจะยิงได้หรือเปล่าครับวันนี้มาลุ้นกับคู่ท้ายนะ
ปัจจัยนี้ต้นอะไรหรอ
ไปต่อ
รู้ไหม
กาลเวก
จะยิงมา
ฮะ
กาลเวก
ที่
ต้นกาลเวก
ทางด้านของ
โอ้โหมัน
อุดมศักดิ์อีกแล้วครับท่าน
เอากิ่งไปปักขึ้นมาลง
โอ้โหแม่เพื่อนครูครับวันนี้เกมนี้มันดูดีไปหมดเลยนะ
ไม่รู้เหมือนกันไม่แน่ใจ
และก็ตวัดแซงนี้ครับ หลังวันนี้ครับซัดไปคนเดียว2ประตูครับประตูแรกนี่เป็นของสยามบุญเยี่ยม3-0เลยนะ
ต้นกำลังงาน
อุดมศักดิ์ครับลุ้นเอสเครับตอนนี้
แต่ว่าตายมันนี่นะไก่นี่ขึ้นแล้ว
ของทางฝั่ง ครูบ้านนอก
ตายมาแต่มัน
มาลุ้นว่าอัพ มัมมี่จะฟื้นคืนชีพมาได้อีกครั้งหรือเปล่านะ ติดตามต่อครับ นี่ครับเกมนี้ยังไม่จบนี่ยังสรุปไม่ได้นะ เรา confirm ล่วงหน้านี้ไม่ได้ครับ ครับไปต่อครับตอนนี้ลุ้นใครได้ครับของทางด้านทีม สายสุข แล้วก็วันนี้ ยังมีอีกหนึ่งด่านครับสำหรับทางด้านสาธารณสุขครับ ทางด้านของ ประสงค์สุบุตร ด่านนี้ก็ถือว่าเป็นโจทย์ยากเหมือนกันครับแม่ก็มาลุ้นนะวันนี้ เราจะทราบผลทันทีครับวันนี้คู่ท้ายจบว่าครับอาวุโสและก็ประชาชนครับใครจะได้ไปต่อครับ ใครจะเข้าที่หนึ่งที่สองของสายนะ ที่สักนี่นะบอลพอมันทำอะไรก็ดูดีไปหมดเลยนะเพราะว่านักกีฬามีความมั่นใจครับ 4-0ครับ โอ้โหแม่ทางฝั่งของสาธารณสุขครับเครื่องมาสปาร์กเอาดื้อๆเลย วันนี้สนุกเลยครับ ไปบทกับทางด้านประสงค์สืบรักกุลนะวันพรุ่งนี้ นี่ครับมาแล้วตำบลที่ครับผอ.ถาวรครับ จากตำบล4-0ไปแล้วครับตอนนี้นะ อย่างน้อยครับวันนี้ครับสู้กันในเชิงของฟุตบอลเลยครับ นี่ได้อรรถรสในการชมเลยครับ เยาวชนดูไว้นะ เรามาลุ้นแชมป์ปีนี้ครับวันที่10ครับ อาวุโสครับใครจะคว้าแชมป์ไปได้นะ แต่ละสายนี่ครับโอ้โหสนุกครับโคจรไปเจอกันในรอบรอง มาที่นพล จับเลย ในช่วงนี้เหลือมาลุ้น ตีให้แตกได้ก่อนเจ้ามาสุริยา วิรัต ศรีสมพงษ์ ขวาไป ทันว่าครับซามูเอลไม่ได้ครับ ตีกลับไปแล้วครับ จากที่พวกเขาวางยาซามูเอลเลยครับ มาดูครับที่กำธร ไม่มีพลาดนะครับผสมมานะ สู่บ้านนอก มาที่กำธร เกมการฟุตบอลนี้มันพลิกตลอดนะ เอาอะไรแน่นอนไม่ได้ครับ ออกได้ทุกหน้าครับ มาที่กำธร แต่นี้สบายไปตรงนี้และก็ จังหวะนี้บอลเกียงศักดิ์ไปก่อนครับ เกียงศักดิ์13อ่ะสิ่งที่เจ้านี้ก็บอกสาสุขหมู่สาม วันนี้นำโดยทางด้านของดาบตำรวจชยันทิพรัตน์ มาที่ เรือติสุริยาครับโอ้โหแม่ แล้วก็มันดูดีไปหมดเลยครับวันนี้นะ แล้วก็ ต่อไปครับ